สวัสดีครับคนหลังเขา Channel ครับ วันนี้ไอ้น้ำไม้มาสอกนอครับปอกแล้วครับปอกเหลือแค่นี้นะครับนอมังไงนะครับ ปอกเหลือแค่นี้ มีมาสับแล้วก็ต้มครับเดี๋ยวสิมาหมกกันครับ เราติดตามครับหมกหน่อไม้ครับ สวัสดีครับคนหลังเขา Channel ครับ วันนี้มาเฮ็ด หมกหน่อไม้ครับ หน่อไม้ที่เรา ได้มาสองนอครับนี่ครับ สับแล้วก็ต้มแล้วครับ อันนี้มีน้ำยานางครับ หมกใส่หมูครับนี่ครับหมู หมูแล้วก็เครื่องก็มี ตะไคร้พริกครับ อันนี้ลูกโดดครับ กระชายครับ ใบโหระพาครับ มีหอมกระเทียมพร้อมครับแต่บ่ได้แก่นะครับตอนเราติดตามครับ มีข้าวเบื่อครับนี่ครับข้าวเหนียวแช่น้ำครับข้าวเบื่อ เราติดตามครับ มาตำเครื่องครับนี่หอมกระเทียมเกล็ดเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวมาตำเครื่องครับ เดี๋ยวรอ ตอนที่ตำเสร็จแล้วกันนะครับมันจะค่อยบ่ได้เสียเวลา เราติดตามครับ มาเสร็จแล้วมาปรุงเครื่องครับ นะครับหน่อไม้เดี๋ยวต้มไว้สับไว้เรียบร้อยต้มแล้วใช้น้ำยานางเลยครับ น้ำยานางหรือน้ำยานาง โอ้ไหลสองนอครับ โอ้น้ำยานางต้องเพิ่มดี แจ๊กหน่อย ก็เบียร์มันจะอืด แจ๊กหน่อย อันนี้ข้าวเบียร์ เครื่องแกงที่เราตำไว้ครับ ครับ ใส่ลงไปเลยครับ โอ้ต้องเอาน้ำยานางล้างครับ ปรุงเครื่องเลยครับ รสดี ผงปรุงรสหรือรสดีครับใส่ลงไปครับ ของแซ่บของนัวคาดไปได้ครับ แป้งนัวครับเสร็จหลายเสร็จหลาย น้ำล้างคลุกลงไปครับ คาดไปได้ครับน้ำปลาร้า น้ำปลาร้า หมกหน่อไม้แบบบ้านๆ หน่อไม้สดนะครับเอามาต้ม กับน้ำปลาร้า ละลายครับนัวครับ อันนี้กระสายครับกระสาย ใส่กระสายลงมา ลูกโดดครับลูกโดดลูกโดดใส่ลงไปแล้วเอ้ลูกสดใส่ทีหลังครับใส่ในห่อหมกนะครับ คนคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ แล้วก็ชิมเบิ้งค่อยใส่หมูครับ ชิมบ้างครับ ชิมน้อยชิมหลายนะครับ <laughs> มันบะสุกเลยครับ อืม แม่น้ำปลาจากหน่อยนะครับ ปลาแช่หน่อย ชิมไหมครับชิมไหม อืมกลมกลมแต่ว่า ย้ายมันน้ำมันออกชืดครับ หน่อย จบเลยครับ ใส่หมูครับ หมูลงไปครับ หมูลงแล้วก็ ใบโหระพาลงเลยครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็ใส่หมกเลยครับ เตรียมหมกเลยครับ ครับ เดี๋ยวไปเบิ้งตอนใส่หมกเนาะครับ ครับห่อหมกครับ ลูกโดด ลูกโดดบ่มีเม็ดแดงครับใส่ครับห่อละสี่ห้าเม็ดพอดีครับ ครับแกะหมกครับ หมกหน่อไม้ นี่ครับหน่อไม้ จะแซ่บแล้วครับ นี่ครับ ครับหมกหน่อไม้ ครับแซ่บๆสวัสดีครับ มาครับ กินหมกหน่อไม้กันครับ มาแซ่บๆลูกโดด หมกหน่อไม้สด ใส่หมูสามใส่หมู เนื้อหมูครับบนสามชั้น อืม อืม บังกล้อง แซ่บครับแซ่บ เจียวปลาร้าครับ หอมกระไซ หอมใบโหระพาครับ ใบโหระพา สูตรนี้แซ่บครับสูตรนี้ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งครับแซ่บอีหลีครับ ครับ อืม อืม ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งกดกระดิ่งเด้อครับพี่น้อง อืม ครับ ดูด้วย มาเด้อครับ แซ่บๆนำกัน